พี่ดีมครับผมขอเอาไว้เล่นเซิร์ฟสเก็ตข้างนอกนะครับ
รอก่อนได้ไหม เดี๋ยวพี่ทำงานเสร็จพี่พาไป
ผมไปเองก็ได้นะครับใกล้ๆแค่นี้เอง
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้มีข่าวลักพาตัวเด็กเยอะ มันอันตราย
แต่ว่า
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยว Dream รีบส่งงานไปให้นะคะ ค่ะ ภายในเย็นนี้แหละค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ
นี่ก็นานแล้วนะ ทำไมพี่มันทำงานไม่เสร็จอีกเนี่ย ไม่รอแล้ว ก็ไม่เห็นยากกูตรงไหนเลยนี่
เฮ้ย น้อง น้อง เป็นไรไหมเนี่ย น้อง น้อง เป็นไรไหมเนี่ย ฮัลโหล เออ เจอเด็กคนหนึ่งว่ะ น่าจะอายุประมาณ10 ถึง 12 ขวบอะ เออ โอเค ไว้คุยกัน น้อง น้อง เฮ้ย ฟื้นสักทีนะ เป็นไรไหมเนี่ย ชื่ออะไรอะเราอะ แล้วพ่อแม่ไปไหน
ผมจำไม่ได้ว่าผมชื่ออะไร
อย่าบอกนะ ว่าหัวกระแทกจนความจำเสื่อมเลยอะ
ทำงานเสร็จสักที เซนรอนานแล้วเนี่ย เซน เซน เซนหายไปไหนแล้วเนี่ย เซิร์ฟก็ไม่อยู่ อย่าบอกนะว่าไปคนเดียวน่ะ ต้องดุหน่อยแล้ว บอกแล้วให้รอก่อนเนี่ย
ที่นี่คือบ้านของผมเหรอครับ
ใช่ที่นี่คือบ้านของน้องเดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้ารีบออกมาล่ะ
ไปไหนเหรอครับ
ไปทำงานไง เดี๋ยวนั่งตรงนี้อย่าไปไหนนะเข้าใจไหม อย่างนั้นแหละดีทำตัวให้น่าสงสารเข้าไว้ เดี๋ยวฉันจะไปแอบอยู่ตรงนู้นห้ามไปไหนล่ะ
ที่นี่ก็ไม่มีเซนไปไหนเนี่ย เซนหายไปไหนเนี่ย นั่นมาสเก็ตบอร์ดเซนนี่ รถเซนไปไหนอะ ไปแจ้งความดีกว่า
พี่ครับ
มาทำไมไปนั่งนู้นไป
ผมหิวอะครับ
ไป เราไปแล้วนะ รออะไรอ่ะ ไปดิ เฮียจะให้ราคาผมเท่าไหร่ ไว้แค่นี้หากินได้เยอะเลยนะ ผมขอเพิ่มราคาหน่อยนะเฮีย ได้ครับเฮียเดี๋ยวผมเอาไปส่งให้ถึงที่เลย ไปได้แล้ว
ไปไหนอะครับ
ก็พากลับบ้านไง
บ้านที่ไหนผมไม่ไป
บอกให้ไปไง
ผมไม่ไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยปล่อยด้วยนี่
เซน
พี่ดีผมกลัวมากเลยอะพี่
เซนไม่เป็นไรใช่ไหม
ผมไม่เป็นไรครับ ผมจะไม่ออกมาอย่างนี้อีกแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแกความจำเสื่อมไม่ใช่เหรอ
ผมแค่แกล้งครับผมก็ไม่จับนะคะไทย
แล้วแกติดต่อพี่แกทางไหนอะโทรศัพท์ก็ไม่มีนี่
นี่ไงครับนาฬิกา imoo
น้องน้องเป็นไรไหมเนี่ย น้อง น้อง ฮัลโหล เออ เจอเด็กคนนึงว่ะ น่าจะอายุประมาณ10 ถึง 12 ขวบอะ
ทำไงดีเนี่ย ของจับเอาไปเรียกค่าไถ่แน่เลย แกล้งให้มันจำอะไรไม่ได้ก่อนแล้วกัน พี่ดีม ช่วยผมด้วยครับผมถูกลักพาตัวมา
รถเซนไปไหนอะ ไปแจ้งความดีกว่า ฮะ เซนโดนจับตัวไปเหรอเนี่ย อยู่นี่นี่เอง ฮัลโหล คุณตำรวจเหรอคะ
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ไอโม่ทำได้ถึงขนาดนี้เลยเนี่ย เราคิดว่าเป็นแค่นาฬิกาธรรมดา
ไม่ต้องพูดมาก ไปได้แล้ว
คราวหลังอย่าทำอย่างนี้อีกรู้ไหม ถ้าไม่มีนาฬิกาไอโม่จะทำยังไง การที่เซนหนีออกนอกบ้านมาคนเดียวแบบนี้มันอันตรายมากนะ แล้วถ้าพี่มาช่วยเซนไม่ทัน มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะรู้ไหม
ผมขอโทษนะครับพี่ดีมผมขอโทษนะครับ
แต่เซนปลอดภัยก็ดีแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะ
Ding Dong Dad.